ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
ได้เชิญนะ
นะคะแฟนรายการหารายการหาช่องไม่เจอ <laughs> บอกว่าซื้อมาหลายกล่องแล้วเพิ่งโทรเข้ามาบอกว่าเอ๊ะช่องคลายทุกข์ประชาชนรายการคลายทุกข์ประชาชนหายไปไหนนะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่อาจจะย้ายมาอยู่ที่ช่อง
โทรมาเมื่อกี้
พี เอส ไอ ห้าสิบเอ็ด
มันเปลี่ยนชื่อบ่อยอย่างเช่นอะไรเป็นไฟภาษาอังกฤษเนี่ย F I V E
นะคะ ค่ะอัน นี้ขึ้นมาเป็นไฟ ค่ะเปลี่ยนชื่อเป็นไฟนะคะ
จำช่องว่าช่องห้าสิบหนึ่งกับเจ็ดสิบสอง
ค่ะเจ็ดสิบสองก็ได้นะคะกล่อง พี เอส ไอ นะคะลองเปิดดูนะเดี๋ยวย้ำให้ครั้งหนึ่ง
ครับ เมื่อเมื่อเมื่อกี้พูดถึงหนูเนยที่รถขับรถมาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
ค่ะ
มันมีอย่างนี้นะครับหนึ่งคดีแพ่งเมื่อกี้ฟ้องกัน
ค่ะ
คดีอาญาก็ดูว่า
อันนี้เรื่องทางแพ่ง
จำเลยเนี่ยอาจจะอาจจะมีความผิดฐานขับรถประมาททำให้คนตายและบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ
กรณีลูกพิการอย่างนี้หมอลงความเห็นอย่างนี้ทุพพลภาพเนี่ยเป็นบาดเจ็บสาหัสก็มีโทษจำคุกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
แต่ศาลจะจำคุกหรือรออาญาก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ค่ะ
ถ้าเจรจาตกลงค่าเสียหายได้ก็เป็นเหตุอันหนึ่งที่ศาลจะบรรเทาโทษ
ค่ะอาจารย์
นะฮะ
นะ
แม้กระทั่งตายเขายัง ชดใช้ค่าเสียหายเขานี่เขายังบรรเทาโทษให้ได้
อืม ค่ะตอนนี้
เมื่อกี้หนูอาจจะเรียกห้าล้าน จะเกินไปหรือเปล่าทนายเขาว่าตรงนี้
คือต้องอยู่ที่กำลังคนที่ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์สมมติว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกำลังคนที่จะเสียไม่เสีย
ที่จะเสีย
ดูที่ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าคนจีนตายเนี่ยเขาทำ ธรรมเนียมประเพณีต้องทำฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยต้องไปซื้อที่ดินอะไรต่างๆหมดไปสี่ห้าแสนนี่
ค่ะ อันนี้ก็ต้องจ่ายเขาไหมคะ
ศาลเคยให้นะ
อ๋อค่ะอาจารย์
อย่างของเราทำบุญค่าทำบุญค่าหนังสือแจก
ค่ะ
ค่าอะไรต่างๆนี่
อันนี้ก็เขาก็ต้องดูแลให้
เขาก็ต้องให้
ค่ะ
แล้วค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้อย่างคนพิการในต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อย่างกรณีถ้าเป็นของคุณเนยเนี่ยคือลูกกำลังเล็กที่จะต้องโตแต่ว่าน้องต้องทุพพลภาพ
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องเห็นใจนะคะมีสายเข้ามานะคุณโสภาจากพิษณุโลกนะคะคุณโสภาเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เห็นใจเห็นใจอยู่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เอ๊ะมันมันมีกรณีนี้นะครับท่านทนายผมอยากปรึกษาหน่อยว่า ไอ้คนคนที่เขา รับฝากเด็กว่าจะเข้า มหาวิทยาลัยอันนั้นอันนี้นะครับ
อืม
แล้วคราวนี้ เขาไม่ได้เขาว่าจะคืนเงินให้แต่ไม่คืน
ครับ แล้วแล้วสงสัยไงครับ
คุณโสภาคะปิดเสียงทีวีนิดนึง
คุณ โสภาปิดปิดสายปิดสายเอปิดเสียงจากโทรทัศน์หน่อย
ครับครับ
เสียงทีวีปิดลงหน่อยจะได้ฟังชัด ปิดเสียงทีวีหรือยัง อ้าว
เชิญค่ะคุณโสภา
ว่าต่อ เขาจะฝากมหาลัยได้เข้าไม่ได้เขาจะให้เงินคืนเขาเอาเงินไปเท่าไหร่แล้ว
ครับครับ เอาไอ้ไอ้ตอนนั้นเอาไปห้าแสนไอ้สี่แสนแปดหมื่นครับ
โอ้โห
อืม
แล้วคราวนี้เขาคืนมาให้แล้วครับสี่แสนแปดหมื่นเนี่ยแต่ว่าเอา เอาอีกสี่หมื่นไป ไปตัดชุดว่าจะให้เข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยอันนั้นน่ะนะ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยกองทัพบกเนี่ยครับ แล้วคราวนี้ว่าสี่หมื่นนั้นไม่คืนให้แต่เอาไป
อ๋อ
เขาบอกให้ไปติดตามเอาเองครับท่าน
คืออย่างนี้
เรากรณีนี้เราจะ
อ่า
ทำยังไงครับท่านไปเอากับเด็กครับ
อันนี้ ครับเอาฟังนะครับโสภาฟังโสพลนะ
ครับ ครับ
โสภาฟังโสพลคืออย่างนี้อันแรกเขามีความผิดฐานฉ้อโกง ใช้อุบายหลอกลวงอันเป็นเท็จว่าเขาจะฝากได้อย่างนู้นอย่างนี้เอาเงินมาไม่ได้ใจคืนเขาผิดแล้ว
ครับ ครับ
แต่คดีฉ้อโกงนี้ถ้าคนเดียวนี่ มันคดีที่ตกลงกันได้เมื่อเขาเงินมาคืนให้แล้วมันก็จบ
ครับ
เราไม่ได้ไปแจ้งความใช่ไหมล่ะ
ยังครับ
เออก็ตอนนี้คดีจบแล้วอาญาจบแล้ว
แต่
ก็เหลือไอ้ทางไอ้ทางนี้ไอ้สี่หมื่นเนี่ยเป็นเรื่องทางแพ่ง
แต่ ครับ
เราก็ต้องไปฟ้อง เรื่องดำเนินคดีทางแพ่งเรียกค่าตัดชุด
โอ้ ไออันนี้ไม่มีหลักฐานนะครับเอากับเด็กครับ
ไม่มีหลักฐานก็เอาพยานคนเนี่ยคนก็เป็นพยานหลักฐาน
เออครับครับแต่เขาทำเขาทำไอ้เขาเป็นข้าราชการครับเป็น
ข้าราชการข้าราชการก็ช่างข้าราชการก็ติดคุกได้เป็นหนี้ก็ต้องใช้เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
เรียนนิดหนึ่งอย่างนี้ครับอ่า เรื่องกฎหมายที่ว่าต้องมีหลักฐานเช่นสัญญากู้ต้องมีถ้าไม่มีฟ้องไม่ได้
ครับ
อย่างเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีหลักฐานกู้เงินไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือแต่เอาคำพูด พยานบุคคลรู้เห็นก็สามารถที่จะฟ้องได้
ครับ
นะครับ
อ้างได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ้างได้อ้างได้
นะคะ
นะครับ
ครับครับครับ
ทำหนังสือนี่ผมว่าอย่างนี้
ครับขอบคุณ
คุณโสภาค่ะ
ทำหนังสือคุณสภาทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาเขา เล่าให้ฟังอย่างนี้เดี๋ยวเขาอาจเกรงใจเขาอาจจะมาให้เขาอาจจะมีความผิดทางวินัยด้วย
ครับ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 
นะครับทำหนังจดหมายนะอย่าพูดแต่ปากนะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอให้โชค
นะคะจบรายการไปทำเลยนะ
ครับขอบคุณท่านมากเลยครับครับ
ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภาสายต่อไปนะคะคุณพงศกรจากเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าพอดี
เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ผมถูกทำร้ายนะครับ
ถูกทำร้าย
ครับ
แล้วก็คดีอาญาจบแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ทางแพ่งนะครับผมเรียกไปอยู่ที่ศาลตกลงนัดไกล่เกลี่ยกันที่สามแสนนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เขาจ่ายมาประมาณห้าหมื่นกว่าบาทแล้วเขาก็หยุดจ่ายไปประมาณปีหนึ่งทีนี้อ่าผมจะทำยังไงต่อไปครับคุณทนายครับ
เราเป็นคดีอาญาไปขึ้นศาลศาลเกิดเจรจาไกล่เกลี่ยเขาจะให้เงินละสามแสนแล้วก็คดีอาญาเขาก็รับสารภาพศาลรอลงอาญาใช่ไหม
ครับครับใช่ครับแต่เขา
เออทีนี้เขาผิดสัญญาผิดนัดใช่ไหมล่ะ
ครับครับนัดไกล่เกลี่ยทำสัญญาปณีประนอมกันแล้วครับ
เราก็ถ้าที่เหลือไม่ให้เราก็ต้องฟ้องเขาแหละไปยึดฟ้องยึดทรัพย์
อ๋อทีนี้อ่าผมไปติดต่อที่ทนายอาสาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
อ่าอ่าตอนแรกผมกะว่าจะให้ทนายอาสาจัดการให้แต่เขาบอกว่า ต้องรอทนายที่เดิมของผมอะครับผมจะอายัดเงินเดือนตอนนี้ทางสถาบันการเงินเขาทำงานอยู่จะได้ไหมครับอาจารย์ทนายครับ
ไม่เข้าใจพูดใหม่
คือตอนนี้เงินที่เหลือประมาณสองแสนกว่าบาทเนี่ยเขาทำงานอยู่สถาบันการเงินนะครับ
อ๋อเราก็ทำจดหมายไปถึงเขาที่เอาคำพิพากษานั่นไปแนบไปด้วยถึงผู้จัดการเขา
อ๋อแต่
บอกว่านี่ตามที่อย่างนี้ฟังนิดหนึ่งนะฟังจะได้เข้าใจคุณ
ครับ
คุณพงศกรค่ะ
คุณพงศกร เอาจดหมายไปถึงผู้บัญชาถึงเจ้านายเขาบอกว่าตามที่ได้ทำร้ายร่างกายเราศาลพิพากษาเสร็จแล้วให้ใช้หนี้เรานี่ตามคำพิพากษาเขาให้มาเพียงห้าหมื่นส่วนที่เหลือยังไม่ได้ให้ขอให้ทางผู้จัดการได้กรุณาพิจารณาหักเงินเดือนให้ด้วยให้ให้เขาเอาเงินมาใช้ให้เราด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นการฟ้องนายเขาให้รู้ว่าเออคุณไม่ให้นะ นายเขารับรู้ทีนี้เขาไม่ให้แล้วก็ก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลได้
อ๋อแล้วผมจะบังคับคดีอายัดเงินเดือนได้หรือเปล่าครับอาจารย์ทนายครับ
อ่าพอพอศาลพิพากษาว่าตามตรงนี้ทางแพ่งแหละก็บังคับคดีได้
อ๋อแล้วตอนนี้ผมจะเอาสัญญาประนีประนอมเนี่ยไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดได้หรือเปล่าครับ
ตอนนี้มันเป็นทางอาญาไม่ใช่ทางแพ่ง
อ๋อทางทางอาญาให้จบแล้วครับคุณทนายครับ
ก็ใช่แต่สัญญาเป็นสัญญาที่จะยอมใช้หนี้เขาผิดสัญญาก็ไปฟ้องทางแพ่ง ถึงจะไปบังคับคดียึดทรัพย์เอามาได้
อ๋อ ฮะ ครับผมจะเริ่มต้นฟ้องแพ่งใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ผมจึงแนะนำว่าไปหาผู้บังคับบัญชาเขาก่อนทำเป็นหนังสือก่อนนะครับ
อ๋อครับครับครับ
โอเคนะครับ
นะคะ
ครับ
เข้าใจแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
นะคุณพงศกร ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ในเรื่องของ
ก็นี่ไว้ที่เป็นเหตุที่เราเดาถูกเพราะอะไร
ค่ะอาจารย์
พอเมื่อคดีอาญาเสร็จผิดยอมใช้หนี้อ่ะเมื่อจำเลยยอมชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์โจทก์ยินยอมแล้ว
อันนี้คือจบแล้ว
เพราะงั้นก็มีความผิด
ค่ะ
ความผิดเหมือนกันแต่ศาลจำคุกแต่โทษจำคุกเห็นว่าเออครึ่งเป็นครั้งแรกให้โอกาส
รอ อืมค่ะอาจารย์
ก็รอลงอาญา
ค่ะ
มันผิดแล้วต้องรับผิดแต่นี้ให้เงินไม่หมด
คือ
เราต้องเอาคำนี้ไปฟ้อง ศาล
ต้องไปฟ้องอีกครั้งหนึ่ง ในทางแพ่งเพื่อที่เรียกร้องในเรื่องของเงินที่เหลือ
ถ้า ถ้าไม่ให้ก็ไปบังคับคดียึดทรัพย์
อืมค่ะอาจารย์
แต่ถ้าหากว่า ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาเขาอาจจะเจรจาไกล่เกลี่ยกันเอาหน้ามันเนี่ยขอผ่อนให้เท่านี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ว่ากันไป
ผ่อนชำระ นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าใช้ช่องทางไหนนะคุณพงศกร
ครับ
นะอาจจะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไปจ้างทนายอีกรอบหนึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกแหละอาจารย์เนาะเราก็ไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้น
ค่าใช้จ่ายมันมีอย่างนี้ท่านท่านผู้ชมมาเพื่อที่จะได้รู้ด้วยกันนี่
ค่ะ
ค่าค่าฟ้องทางแพ่งมันมีค่าวางศาล
ค่ะ
ค่าธรรมเนียมเนี่ยร้อยละสอง
ร้อยละสอง
ร้อยละสองบาท
ค่ะ
ฟ้องเสร็จชนะเสร็จจำเลยต้องใช้หนี้ให้เรา
อืมค่ะ
อ่าอีกอันหนึ่งก็มีค่าทนายความนี่ซึ่งศาลอาจจะให้สี่พันห้าพันก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่ทนายเรียกมากๆนั่นค่าวิชาชีพเขา นะครับไอ้นี่ไอ้นี่ถ้าเราชนะเราก็ต้องให้เขาแต่ถ้าเราไปฟ้องเขาเราแพ้
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
ฝ่ายจำเลยมีค่าใช้จ่ายอะไรเราต้องให้เขา
คือ
คืออย่างนี้จะได้จะได้เข้าใจอย่างนี้น้องก็จะด้วย
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมฟ้องน้อง
อ่าอาจารย์ฟ้องพิมพ์มา
อ่าผมต้องวางศาลร้อยละสอง
ค่ะ สมมติว่าวางไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าผมต้องจ้างทนายผมเสียค่าทนายค่าใช้จ่ายอะไรส่งหมงส่งหมายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องแพ้
ถ้า แพ้ยังไงคะ
นอกจากจะใช้หนี้แล้วยังต้องค่าทนายค่าธรรมเนียมศาล
ค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
ศาลจะสั่งให้ ใช้ให้โจทก์
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าผมฟ้องน้องเสร็จผมแพ้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
น้องสู้คดีน้องไม่ต้องเสียเงินค่าวางศาล
ค่ะ
แต่ค่าทนายค่าธรรมเนียมต่างๆนี่เราต้องให้
แต่อาจารย์ ก็ต้องจ่ายให้เขานะคะ
คือเป็นจำเลยนี่ไม่ต้องเสียค่าวางศาล
ค่ะ
บางทีทนายก็โกหกมันต้องมีค่าวางศาลต้องไอ้นู่นไอ้นี่ความจริงไม่ใช่
โจทก์เป็นคนจ่าย
แต่เป็นโจทก์ต้องวาง
ค่ะ
นะฮะถ้าแพ้
ก็จำเลยจ่าย
ต้อง ศาลจะสั่งให้จ่าย
<laughs> นะคะอันนี้ก็ต้องดูกันด้วย
หรือบางทีศาลบอกค่าธรรมเนียมเป็นพับก็ก็แล้วแต่อำนาจศาล
ค่ะ เป็นพับนี่ก็คือไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
อืมนะคะแต่ที่
เอ๊ะวันหลังต้องมานั่งละเอียดสักวันหนึ่งไหม
ค่ะอาจารย์ <laughs> ต้องเจาะลึกนะคะบางทีไม่เข้าใจจริงๆค่ะอาจารย์
ไม่บางทีต้องพูดให้พี่น้องฟังพี่น้องไม่เคยขึ้นศาลก็อย่างนี้แหละนะครับ
ค่ะ กลัวด้วยนะคะที่สำคัญแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ไม่ทราบหลายๆคนโทรมาถามเนี่ยคือไม่รู้ว่าในวันที่ไปศาลเนี่ยจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงขั้นตอนเป็นอย่างไรค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ ตรงนี้แหละที่ ความจริงเนี่ยตัวความเนี่ย
ค่ะ
เป็นนายนายจ้าง
ค่ะ นะ
<laughs> แต่นายจ้างที่ไม่รู้ก็เลยต้องอาศัยไปจ้างทนาย
ก็กลัว ค่ะอาจารย์ นะสงสัยต้องมาละเอียดจริงๆแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ก่อนจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนนะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ